สวัสดีครับ FC ทุกท่านอยู่กับผมช่องนัยโพธิชาแนลใน FC ก็เอาเอาถือถือนั้นมาด้วย หลังรถหลังรถ มามอบให้ลูกชายพี่เอกใน FC ก็มีตุ๊กตาเสื้อผ้านะฮะนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนเลือกดูว่าอยากได้ตุ๊กตาแบบไหน นี่นะ FC
เข้าห้องน้ำนะครับ
ไม่รู้ว่าเด็กๆแบบเลยวัยเล่นหรือยัง
หมีน่ารักมากเลย
เดี๋ยวไว้ลูกผมด้วยนะ
ฮะ
ไว้ลูกผมด้วย ตอนนี้กำลัง
น้องบอกอยากได้บาร์บี้
กำลังหาอยู่กำลังหาแม่มันอยู่
ตาลูกเลือกตุ๊กตาเลือกเสื้อผ้า
มาเลยครับ
เออนี่คอนะ
เอาออกเอาออกมา
นี่คอนะ
เอาให้ให้เด็กซะ
จะเอาตัวไหนลูก
เดี๋ยว
ให้เด็กซะ
ดูดูว่าเขายี่ห้ออะไรเนี่ย
พอจะที่นอน
โอ้ให้แย่งขนมเด็กกินซะ
ไก่แย่งขนมเด็กกิน
ไม่ใช่ดูยี่ห้ออะไร
อุ้ยดูดูนะเอาตั้งค่ะ
โอ้ น่ารักจังเลยว่ะ
เอาเอาเอาลองดูสิลูก
เอาไหนจ๊ะ
ชอบอันไหน เฮ้ย อะไรวะนี่
นี่ลูกชอบขนมนะลุงนะ
นี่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 เท่ดี้
โอ ตอนนี้พี่บ่าวกำลังเลือกขนมให้น้องนะครับ
ใช่น้องนี่
ไปดูสิ ชอบอันไหน
ทนทน
เออเร็วเร็วเร็ว
ดูนะ น้องจะชอบอันไหนใน FC ฮะ
ตัวไหนดูก่อน
ดูดูดู
นี่นะโอ้โหโอ้โห
เดี๋ยว
อ
น้องบอกชุดน้องอยากีได้ชุดตัวนี้นี่นี่อันนี้อันนี้มันมีเพลงเหรอไม่มี
อืม
อ๋อมันมีสตางค์เนาะ
เดี๋ยวเราให้น้องลูกของพี่
อ่ะขนมนี่เอา
เลือกนะครับผมไป
ทำยังไงครับ
เฮ้ย
ขอบคุณครับด้วย
ทำยังไง
นี่
ตา
อ่า
อืม
โอ้โห
อ่ะเอาออกมา
โทษด้วย
โอ้มีกรอบรูปด้วยเหรอ
โอ้ไอ้ที่น่ารักจังเลยไอ้ที่นะ
อืม
เบียร์ที่คาดหนังสือ
โอ้นะผม อันนี้ผมเอาไปทำพงพงเยียตัวนี้
อ่ะ อีกคนนึงล่ะ เอา
ทำยังไงครับ
ยาดม นี่ยาดม
อืม
เอาให้พี่มู่อ่ะ เออ
บูบู
เออ
ก็นี่เอา
เอาตัวไหน เอาตัวไหนตูตาเลือกเอาตัวไหน
กบเอาชิ้น
อ่ะอ่ะตัน เอาตัวไหนชอบชอบตัวไหนบอกลุงดิ
อ่ะแม่จับให้
เอา เอาอะไรอ่ะ
อ่ะหนูเลือกตุ๊กตา
อืม
เอาได้กี่ตัวบอกดิ
เอาขนมให้แล้วก็
เอากี่ตัวกี่ตัวให้กี่ตัวเนี่ย
เอาได้กี่ตัว
เอาคนละตัวพอลูกแบ่งคนอื่นด้วย
อ่าดูตัวไหน
ตัวไหน รอพี่บูก่อน
ฮะ
เลือกเอาเลือกเอา
ไม่ไม่เล่นแล้วเหรอ
กำลังใช้คาถาอยู่
เออเอาเร็วเร็วตัวไหนเอา
ฮะ
ไม่มีบาร์บี้เลยน้องบอก
เร็วเร็วเร็ว
ตัวไหนครับ
เอาแบบแต่งตัว
เอาตัวนี้ไหม
ไอ้นี่อะหมาขี้เกียจนี่ไหม
เอาเนี่ยเอามาอีกเนี่ย
อืมมีมีใบยักหน้าเล็กน้อย
นี่หมาขี้เกียจนี่
นี่ใช่ไหม
อื
อ่า ขอบคุณ
เออ
ม
ก่อน ขอบคุณครับก่อนครับ เอออ่ะ
เออ
หัดเดี๋ยวหันชูกล้องหน่อยลูกหันหันลูกหัน
นู่นนู่นหันหันตัวป้าไอ้หน่อย
เอ่อลูกจับด้วยลูกจับด้วย
นู่นนู่นมองมองมองหน่อย มองป้าไอ้หน่อย
อืม
ฮะ
เขิน
เขิน
เขินเล็กน้อย
อ่ะ
นี่ใน FC
เอาตัวนี้นะ
อ่าเอาเอาเอา
นี่ อ่า
เอาคอนอนนะไป
ได้ครบแล้ว
ได้แล้วโดเรมอนเหมือนคงเลย
ไปเอาขึ้นนอนนอนเร็ว
อีกคนหนึ่งโน่นโน่นมาแล้ว
ในไอ้ตันน่ะไอ้บัว
พี่บูมาเร็ว
อีกคนหนึ่งกำลังมาใน FC
มาเร็ว มาเลือกตุ๊กตาเร็วลูก
นี่มันคืออะไรนี่กรอบรูปเหรอ
เฮ้ย
อืม
อ๋ออันนี้เอาไว้ใส่รูป
อือหือ
คุณรักกันไง
ใส่กรอบรูปตัวนี้
หมดแล้วใช่ไหมตุ๊กตา
มีมีรับปริญญา
เสื้อเสื้อ
อ๋อ
นี่ในนี่ก็มีนะเสื้อถ้าอยากได้นะ
สวยๆก็มีนะอยู่ในถุงเนี่ย
อ่า
เลือกตุ๊กตา
เสื้อสวย
นี่น้องมาเลือกตุ๊กตาเลย
อ่าบูแล้วบูแล้วลุกเอา
เอาแล้วโดมอนแล้วเอาพี่พูดเอาตัวไหนนั่นดิ
เร็วเร็วเร็วเอาหนึ่งตัวเร็ว
ๆสวัสดีครับก่อน
ดูเลยครับ
สวัสดีครับอ่าเอาตัวไหน
เอาเร็วเอาเร็วตัวนี้เร็วหนึ่งตัว
เฮ้ยชี้ลุงกัปตันชี้
อืมตัวเดียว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 
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเอา
ตัวนี้ก็ได้
เอาเอาเลยเออเออ
ระวังล่วงครับ
อืม
ขอบคุณ FC ด้วยขอบคุณด้วย
ขอบคุณครับด้วยลูกขอบคุณ
นี่ลงครับ
เออดีมาก
เออไป
เดี๋ยว
ลุงได้แล้ว
มีแต่คนเขิน
อืม
เกินกล้องนะสิ
อ่ะ
อืมเอาเก็บนะ
อ่ะ
เก็บ
ไหนไอ้ไอ้นั่นน่ะเอาให้ยัง
ๆแหนมแหนม
อะไรเอ่ย
เออ
อะอะไรอ่ะ
ขนมได้ยัง
ว่า
หึ
ให้แหนมตัวหนึ่งแหนมอยู่ข้างบนเพิ่นยังไม่ลงมาเลย
เอาเหรอ
อืม
ไอ
หลานเหรอ
ไหน
เอาเอาเก็บหนึ่งตัว
เอาตัวนี้ให้หลาน
เออโอเคโอเค
หลานสาวเนาะ
อ่า
อืมอ๋อ
อืม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
โอเคโอเคอ่า
อืม
ครับ
อ่า
อ่ะ
อันนี้ไปเอ็นในเนี่ย
อ่ะ
ถ้าผูกกุญแจแล้วถ้าผูกกุญแจ
ทำพวงกุญแจรถ
กันหายกุญแจหายชอบหายเอานี่ไม่ใส่เลย
เอออ่ะอ่ะใส่
ใครก็แจหาย
พี่บ่าวอยาก
มันหาย
แจหายเหรอ
ได้ตัวนี้ไปทำพวงกุญแจรถนะครับผมกุญแจชอบ
ไม่เห็นเลยไง เออ
อืม
หาย
เออ
อันนี้ผมขอนะครับ
เอาไหม อ่า
อ่า
ขอบคุณครับ
เอออ่า
ฉากรูปฉากรูป
ขอบคุณครับ
เออโอเค
โอเคโอเค
เอาไว้ตั้งโต๊ะ
กรอบรูปนะครับ รูป
อันอันอันนั้นไปยังกะปิเอาไปยัง
นี่ไง
หึ
กะปิ
เอาไปเลย
อีกอย่างหนึงครับผม
อ่ามีนะ
นี่
จากคุณแม่
นี่
โอ
วารุณีนะครับ
้
ฮะ
กระบี่เอ้ยพี่พี่พี่
ก็อะไร
ฮะ
เอาเล
อ้ายอยากได้ตุ๊กตา
ย แม่บ้านพี่เอกอยากได้ด้วย
ไอ้ยา
เขินไหมเขินเหมือนลูกเลยเขินเหมือนลูกเลย
ไอ้ยา โอ้ย อะไรเกิดอะไรขึ้น
เออ
ทำไมภรรยาคุณอยากได้ตุ๊กตาตัวนั้นน่ะ
เขาชอบเขาชอบ
น่ารักหรือเปล่า
ฮะ
ชอบ
อ่ะ
เหรอ
อันนี้เป็นกะปิครับผม
อ่ะไหนอันนี้คือ ครับผม
กะปิปูครับ
ครับขอบคุณครับจาก
เออ
คุณแม่วารุณีครับผม
โอ้กะปิคุณแม่วารุณีเพิ่งแกะกล่องเมื่อ
ก็ให้ครอบครัวเอกกี้เลือกครับ
เฮ้ยทางนี้
เช้านะครับ
ได้คนตัวคนตัวครับผม FC
กะปิอันนี้
แม่ก็
จิ้มเกลืออย่างเดียวหรือว่าทำน้ำพริกกะปิได้เลย
ได้หมดครับผมแกงก็ได้ทำอะไร
โอ้ยอ
อ่าไปสวยไปสวยไปสวย
ก็ได้ เมื่อกี้ลองชิมกับมะม่วงนะครับ
อ่าอ่าดี
เหรอ
ผ่ามะม่วงมาถึงจ้ำแล้วก็กินได้เลย
วันหลังเห็นลุงจับกล้องมาไหว้เลยให้ลุงบอกเข้าใจไหม
โอ้ยอคุณแม่
สี่
เนี่ยฮะ
วารุณีเนาะนะครับ ขอขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะแล้วก็รวมถึงของที่จากนะครับเอฟที่ท่านส่งมาให้เด็กๆ
สุดดีใจนะได้ตุ๊กตา อ่า
แล้วก็ขอบคุณท่านมากนะครับนะ
ครับผม
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเอ้าเธอ ได้อีกแล้วหนึ่งอย่างครับพี่
อืม
กะปิ
พริกแกง
เมื่อเช้าผมทดลองแล้ว
ครับ
จิ้มใส่มะม่วง
เหรอ
โอ้ สุดเลย
เด็ดเลยฮะ
อืม อร่อยเลย
ไม่ต้องทำน้ำพริกเกลือ
อ๋อ ไม่ต้องเลย
อืม
จ้ำอันนี้ได้เลยครับ
อืม
ผม
มะม่วงอะไรเนี่ย
ผมขอกางเกงหน่อยสักตัวได้ไหม
สุดยอด เอาเลยครับเลือกเอาเลย
เอาเลยเอา เอาหมดกระสอบก็ได้
เดี๋ยว เห็นฮะหมูมันมันเยอะขนาดนั้น เพราะว่าเห็นพวกคุณเลือกแล้วว่าสงสัยยังไม่มีตัวถูกใจแล้วนี่อุ้ยนี่ผม
อืม
มีอยู่มีอยู่สวยอยู่เยอะท่านอยู่
จับปุ๊บชอบเลย
อืม
โอ้สุดเก่งผู้หญิง
โอ้ใส่ได้พอดี
นี่ผมได้ตัวเดียวสวยมันตะกี้สวยประมาณผมใส่นอนทั้งคืนเลยตั้งแต่เมื่อคืน
เหรอ ใส่นอนเลยตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ถอดเลยเหรอ
นี่ผมนี่ ผมใส่มันเปื้อนผมจะซักอยู่
โอ้เก่งอย่างดีเลย
พี่บ่าว
FC
ใส่นอนเมื่อคืนเลย
ก็ได้เออของผมได้น่ะ
ต้องต้องเอาไปดิฟไปดิฟ
คุณ
ใหญ่ป่ะ
ขาเข้าหน่อย
เอามันใหญ่ก็อย่างกี้อ่ะ
ฮะใหญ่ขึ้นเหรอ
อืม
ถ้าดิฟขาเข้านิดนึงนี่ได้เลย
คือคุณจะเอางั้นเถอะ
ไม่ใช่
มันได้กินนี่เลยเว้ย
คุณคุณไม่ต้อง ผมอยู่กับคุณมากี่สิบปีแล้วคุณไม่ต้องมาไม่ใช่ไม่ใช่คุณอย่ามา
เหมือนจะรู้ใจ
คุณจะรู้เรื่องผมมากกว่านี้เลย
พูดเลย คุณอย่าเลย คุณอย่าเลยคุณไทโซ
อ่า เลือกดูเลือกดูชอบตัวไหนครับพี่เอก
ดูอะ ได้สักตัวหนึ่งเพราะว่า FC ท่านบอกว่าให้เอาไปใช้
อืม
เออเออนี่
เออแบบนี้แหละผมจะใส่แบบ
โอ้ตัวนี้ใส่ได้นะนี่
อันนี้ว่าเออเออมันมันจะรัดทำพอดีหนึ่ง
นี้แหละ เออเอาไว้ใส่ทำงงทำงานนี่แหละเอันละ
นะ
อ่าโอเค
อืม
อ๋อเก็บไว้
ครับผมก็นำของเนาะมา
โอเค
ไว้ให้คนอื่น
ให้
อืมเอาแบ่งกันนะ
อืมอืมพอเรา
นะฮะ ก็มีตุ๊กตา
นี่นะ FC
มีเสื้อผ้านะผมแล้วก็มีขนมด้วยเมื่อกี้น้อง
อืม
โอเคครับผมก็ฝากคลิปไว้ตอนนี้เนาะ
ฝากช่วยกดไลค์นะกดแชร์กดติดตามกด
ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปลุยงานนะฮะ
สวยนี่
ตอนนี้พี่เอกก็กำลังเลือกกางเกงนะผมไว้ใส่เนาะ
เออสวยนี่เลย เนาะ นี่สวยดีว่ะ
มีแต่ของดีๆ